สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pigletadventure กันอีกครั้งนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับเราจะไม่ได้มาพูดกันถึงเรื่องของกาแฟนะครับ เราจะมาพูดกันถึงเกมที่ชื่อว่า Genshin Impact นะครับ ในหัวข้อที่ว่าสายฟรีทำยังไงให้ได้ 5 ดาวนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย Genshin Impact นะครับเป็นเกม Open World Action RPG สัญชาติจีนนะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนะครับและเป็นที่ฮือฮากันมากในหมู่เกมเมอร์ตอนนี้นะครับผม ด้วยความที่เกมนี้นะครับเป็นเกมที่สามารถเล่น cross platform กันได้นะครับหมายความว่าคุณจะสามารถเล่นได้ทั้งในมือถือและใน PC ใน ID เดียวกันนะครับผม โดยผมนะครับก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เล่นเกมนี้มาตั้งแต่ช่วงแรกๆที่เปิดตัวนะครับแต่ด้วยความที่เกมนี้เป็นเกมกาชานะครับผม คุณก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าคำว่ากาชาเนี่ยมันเท่ากับเกลือครับผม ดังนั้นนะครับวันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์ถึงการสุ่มกาชานะครับสุ่มยังไงให้ได้ 5 ดาวนะครับผม โดยในการสุ่มกาชาของเกมนี้นะครับสามารถเข้าไปในเมนูที่ชื่อว่า Wish หรือคำอธิษฐานนะครับในเมนูที่อยู่บนหัวมุมขวาของ UI นะครับผมเมื่อคุณคลิกเข้าไปนะครับก็จะขึ้นมาเป็นแบนเนอร์ต่างๆนะครับ โดยแต่ละแบนเนอร์นะครับก็จะมีโปรโมชั่น หรือ rate การออกตัวละครที่ต่างกันนะครับโดยในแบนเนอร์แรกนะครับก็จะเป็นแบนเนอร์ที่เรียกว่า Character Event Wish นะครับซึ่งมันจะเป็นแบบ Limited Time นะครับเขาจะจำกัดเวลาในการที่โปรโมชั่นนี้จะอยู่ในเกมนะครับโดยแต่ละแบนเนอร์นะครับก็จะใช้ ตัวที่เรียกว่า Fate หรือลูกแก้วนะครับที่ใช้ในการสุ่มกาชานะครับต่างกันนะครับอย่างเช่นแบนเนอร์แรกที่เป็น Character Event Wish หรือแบนเนอร์ที่เป็น Limited Time นะครับผม ก็จะ ต้องใช้ Intertwined Fate นะครับ ซึ่งเขาเขียนว่าเป็น Limited Wishing Item นะครับผม โดยลูกแก้ว Intertwined Fate 1 ลูกนะครับก็จะสามารถสุ่มกาชาได้ 1 ครั้งนะครับผม ส่วนในส่วนของกาชาที่เป็น Weapon Event Wish หรือกาชาอาวุธนะครับก็จะใช้ในส่วนของ Intertwined Fate เช่นกันนะครับ และในส่วนกาชาสุดท้ายนะครับที่เป็น Wanderlust Invocation นะครับหรือ Standard Wish นะครับ จะเป็นกาชาที่ต้องใช้ลูกแก้วอีกชนิดในการสุ่มนะครับ ลูกแก้วชื่อว่า Acquaint Fate นะครับ ซึ่งในส่วนของแบนเนอร์อันสุดท้ายนี้นะครับที่เป็น Standard Wish นะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่า Standard ดังนั้นมันจะเป็น Wish ที่ไม่ได้ จำกัดเวลาหรือ Limited Time นะครับผม และในแต่ละแบนเนอร์นะครับก็จะมีระบบที่ช่วยปลอบใจคนสุ่มอยู่นะครับ โดยเขาจะบอกว่าทุกๆ 10 คำอธิษฐานนะครับ จะการันตีที่จะได้ ไอเทม 4 ดาวหรือมากกว่านั้น อย่างน้อย 1 อันนะครับผม และเมื่อคุณกดเข้ามาที่ในส่วนของ Detail นะครับผม มันก็จะโชว์ว่า drop rate ของแต่ละตัวเป็นยังไงนะครับในโปรโมชั่นนี้นะครับผม เมื่อคุณกดเข้ามาอ่าน detail ของแต่ละแบนเนอร์นะครับเขาก็จะบอกว่า มันจะเพิ่มอัตราการ drop นะครับของแต่ละตัว โดยถ้าคุณสุ่มได้ตัว 5 ดาวนะครับ มันจะมีโอกาส 50% ที่จะเป็น venti นะครับ หรือถ้าคุณสุ่มได้ 4 ดาว มันจะมีโอกาส 50% ที่จะออกมาเป็น ฟิชเชียงลิงแล้วก็บาบาร่านะครับผม และกฎในการสุ่ม 5 ดาวนะครับ เขาการันตี ไอเทม 5 ดาวที่ 90 attempt นะครับ หรือว่า 90 ครั้งในการอธิษฐานนั่นเองนะครับผม ดังนั้นนะครับ ยังไงเมื่อคุณสุ่มครบ 90 ครั้งนะครับ คุณก็จะได้ไอเทม 5 ดาวแน่นอนนะครับ โดยในแต่ละรายละเอียดของแบนเนอร์นะครับ ก็จะมีบอกว่าไอเทม 5 ดาวมีอะไรบ้าง ไอเทม 4 ดาวมีอะไรบ้าง แล้วก็ไอเทม 3 ดาวมีอะไรบ้างนะครับผมสำหรับผู้เล่นสายฟรีที่อยากได้ไอเทม 5 ดาวนะครับ ผมแนะนำให้โฟกัสในอันใดอันหนึ่งนะครับ โดยเลือกว่าคุณอยากได้ตัวละครไหนที่โชว์ในแบนเนอร์นะครับ และโฟกัสไปที่แบนเนอร์นั้นๆนะครับผม เพราะว่า rate ในการออกของตัวละครที่โชว์ในแบนเนอร์จะมีมากกว่าตัวละครอื่นๆนะครับผม อย่างเช่นในแบนเนอร์นี้นะครับที่กำลังจะหมดอายุแล้วนะครับ ก็จะมีตัวที่โชว์ในแบนเนอร์ก็คือ venti ตัว 5 ดาว แล้วก็ตัว 4 ดาวอีก 3 ตัวที่เป็นเชียงลิงฟิชแล้วก็บาบาร่านะครับ ส่วนในแบนเนอร์นี้นะครับ ก็จะมีทั้งอาวุธ 5 ดาว jean ดิลุกนะครับผมที่เป็นไอเทม 5 ดาวนะครับ นั่นหมายความว่าความเสี่ยงที่คุณจะได้ไอเทม 5 ดาวแทนตัวละคร 5 ดาวก็จะมีเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เมื่อคุณได้ 90 ครั้งแล้วนะครับผม ส่วนในตัว 4 ดาวที่เพิ่ม rate ก็จะมี ชีชีหรือน้องกะทินะครับผมโมนาแล้วก็เคอร์ชิงนะครับผม คราวนี้เราก็จะมาดูในประวัติการสุ่มเปิดกาชานะครับ เราสามารถนับการสุ่มเปิดกาชาว่าเราเปิดไปแล้วทั้งหมดกี่ครั้งนะครับ ได้จากตรงนี้นะครับ history นะครับ หรือประวัติในการสุ่มนั่นเองนะครับ ผมก็จะมาโชว์ให้ดูนะครับว่า ผมสุ่มไปทั้งหมดกี่ครั้งแล้ว แล้วได้ตัวที่เป็น 5 ดาวตอนไหนนะครับ โดยเมื่อเข้ามาในหน้านี้นะครับ ก็จะมี ให้เราเลือกนะครับว่าเป็นแบนเนอร์อันไหนนะครับ ก็จะมี permanent wish character event wish หรือ novice wish นะครับ เราก็จะสามารถเลือกได้ในนี้เลยนะครับ ในส่วนนี้ผมเลือก character event wish นะครับผม วิธีนับกาชาที่คุณสุ่มไปทั้งหมดนะครับ ก็แค่คูณเลขธรรมดาครับ เพราะว่า 1 หน้าเนี่ยจะมีทั้งหมด 6 ไอเทมนะครับผม คุณก็ดูหมายเลขหน้าตรงนี้นะครับ ว่าคุณเปิดไปแล้วทั้งหมดกี่หน้านะครับ คุณไล่ไปเลย 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 หมดแล้วนะครับผม ผมจะไม่นับ 15 เพราะ 15 ยังไม่ครบเนาะ 14 คูณ 6 ได้เท่าไหร่ครับ 14 คูณ 6 ได้ 84 นะครับหมายความว่าผมเปิดไปแล้วทั้งหมด 84 ครั้งนะครับ แล้วก็บวกหน้าที่ 15 ไปอีก 2 ครั้งก็เป็นทั้งหมด 86 ครั้งนะครับ แต่ จากการที่ผมลอง 2 ครั้งนะครับ ยังไงผมว่าคุณก็มีโอกาสที่จะเปิดได้ไอเทม 5 ดาวก่อนที่จะครบ 90 ครั้งที่เขาการันตีไว้นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าผมเปิดได้ไอเทม 5 ดาวตอนที่ครั้งที่เท่าไหร่นะครับ โดยไอเทมในหน้าแรกนะครับ จะเป็นไอเทมปัจจุบันล่าสุดที่คุณเปิดไปนะครับผม เพราะผมเพิ่งเปิดได้ venti ซึ่งเป็นตัวละคร 5 ดาวไปนะครับ ดังนั้นผมก็จะมาหักลบ เพราะผมเพิ่งเปิดได้ venti ซึ่งเป็นตัวละคร 5 ดาวไปนะครับ ยังไม่ถึง 90 ครั้งเลยนะครับ ดังนั้นเราก็จะมานับนะครับว่าผมเปิด venti ได้ ในครั้งที่เท่าไหร่นะครับ ของการสุ่มกาชานะครับผม โดยเราจะเอา 86 มาแล้วหักลบเลขที่ผม นับต่อไปนี้นะครับ เพราะว่าผมสุ่มมาเกิน จากครั้งของ venti แล้วนะครับผม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หมายความว่าผมเปิด venti ได้ครั้งที่ 86 ลบด้วย 10 นะครับ ซึ่งก็คือครั้งที่ 76 นั่นเองนะครับผม ถามว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ตัว 5 ดาวในการเปิดกาชาตั้งแต่ครั้งแรกเลยไหม มีโอกาสนะครับ แต่ว่ามันน่าจะน้อยหน่อย ซึ่ง ID นี้ผมใน Novice Wish ที่มันจะใช้ลูกแก้วแค่ 8 ดวงในการสุ่ม 10 ครั้งนะครับ เป็นโปรโมชั่นของการเปิดเกมครั้งแรกๆนะครับ ผมสุ่มได้ ตัว 5 ดาวตั้งแต่การสุ่มครั้งแรกนะครับผม ตัวน้องกะทินั่นเองนะครับ ชีชีนะครับผม ต่อไปผมจะแสดงประวัติการสุ่มกาชาของในอีก ID นึงนะครับ ID ก่อนหน้าที่ผมเล่นนะครับ ซึ่ง ID นั้นเป็น ID ที่เกลือมากนะครับ แล้วไม่เคยได้ 5 ดาวมาก่อนเลยนะครับ ผมก็ใช้หลักการนี้นะครับว่า มันต้องการันตีที่ 90 wish แน่นอนนะครับผม ผมก็จะสุ่มจนกว่าจะได้ 5 ดาวนะครับ โดยเน้นที่แบนเนอร์ใดแบนเนอร์หนึ่งนะครับผม ID นี้ ผมไม่เคยสุ่มได้ตัว 5 ดาวเลยนะครับ ผมใช้ความถึกและความเถือกอย่างเดียวนะครับ จนผมได้จีนมานะครับผม เป็น 5 ดาวตัวแรกและตัวเดียวที่ผมสุ่มได้นะครับผม พามาดูในส่วนของ ID นี้นะครับว่าผมสุ่มไปทั้งหมดกี่ครั้งนะครับ ถึงจะได้ 5 ดาวนะครับผม โดยใน ID นี้ผมมีหลักการว่านี่ดูสิผมยังไม่ได้เปิด Beginner Wish เลยนะครับ ผมจะใช้หลักการว่าผมจะทุ่มลูกแก้วทั้งหมดที่ได้มานะครับ ไปให้แบนเนอร์ใดแบนเนอร์หนึ่งเท่านั้นนะครับ ก็คือแบนเนอร์เดียวเลยเห็นไหมผมยังไม่ได้ใช้ Beginner Wish เลยนะครับสำหรับ ID นี้นะครับ ซึ่งตอนนั้นผมยังไม่รู้นะครับว่าพอเล่นไป เรื่อยๆนะครับ เพชรที่ได้เนี่ยมันพอที่จะเปิดครบ 90 ครั้งนะครับ เกินด้วยนะครับผม ผมก็เลยยังไม่กล้าสุ่มตัว Beginner Wish นะครับ โดยใน ID นี้นะครับผม ทุ่มทั้งหมดไปให้แบนเนอร์นี้นะครับ ซึ่งเป็นแบนเนอร์ แบบ Standard Wish นะครับ ซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่แน่ใจด้วยว่าตัวที่เป็นแบนเนอร์ของ Venti เนี่ย มันขึ้นว่า Limited Time นะครับ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่า ไอ้จำนวน 90 ครั้งที่มันนับเนี่ย มันจะนับ ต่อไหมเมื่อหมดเวลานะครับ แต่ได้คำตอบมาแล้วทาง mihoyo ยืนยันมาแล้วนะครับ มีคนถามไปนะครับ เขาบอกว่า มันจะนับต่อนะครับ หมายความว่าถ้าสุ่มแบนเนอร์นี้แล้วคุณหมดเวลาของแบนเนอร์นี้แล้วคุณเป็นโปรโมชั่นใหม่ คุณสุ่มได้ 60 ครั้ง มันก็จะนับต่อครั้งที่ 61 ให้นะครับ อันนี้ก็ค่อยโล่งใจขึ้นหน่อยนะครับ โดยใน ID นี้นะครับ ผมสุ่ม ที่แบนเนอร์นี้แบนเนอร์เดียวเลยนะครับ ได้จีนมานะครับ มานับกันว่าผมสุ่มไปทั้งหมดกี่ครั้งนะครับผม ทำเหมือนเดิมครับ 6 คูณด้วยเท่าไหร่ ผมสุ่มไปทั้งหมด13 ก่อน 13 13 คูณด้วย 6 ได้ 78 นะครับผม แล้วก็บวกไปอีก 1 ก็เป็น 79 นั่นเองนะครับผม หมายความว่าผมสุ่มแบนเนอร์นี้ไป 79 ครั้งนะครับ ตอนนับเหมือนเดิมนะครับ เอาไปหักลบนะครับผม ไปแล้ว 1 2 3 4 5 6 นะครับ 7 8 9 10 11 12 13 14 เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เอา 79 ที่ได้เมื่อกี้นะครับ ไปลบด้วย 14 นะครับ ก็จะได้ จำนวนคือ 65 นะครับ หมายความว่าผมสุ่มไปทั้งหมด 65 ครั้งนะครับ แล้วตัว 5 ดาว ซึ่งก็คือจีน ซึ่งเป็นตัวที่ rate up หรือว่ามี chance ที่จะได้เพิ่มขึ้นในแบนเนอร์นั้นนะครับ ออกมานะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ขอให้กำลังใจผู้เล่นสายฟรีทุกๆคนนะครับว่า ถ้าคุณอยากได้ 5 ดาวจริงๆนะครับ ยังไงถ้าคุณมีความพยายามนะครับ เล่นเกมไปเรื่อยๆครับ มันได้นะครับ ได้แน่นอนนะครับผม เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ สุดท้ายก็หวังว่าตัวอย่างการทดลองของผมนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับ ที่อยากได้ตัว 5 ดาว หรือว่าไอเทม 5 ดาวนะครับผม สุดท้ายนะครับ หากใครสงสัยว่าลูกแก้วที่ใช้สุ่มกาชามาจากไหนนะครับผม ลูกแก้วนั้นก็จะมาจากการนำเพชรที่เราสะสมได้ในการเล่นเกมนะครับผจญภัยไปเรื่อยๆนะครับ ไปแลกที่ช็อปนะครับ เข้าไปที่ช็อป แล้วก็ไปที่ Paimon's Bargains นะครับผม ลูกแก้วสามารถนำเพชรไปแลกได้นะครับ หรือนำเพชรไปซื้อนั่นเองนะครับ ด้วยราคา 160 เพชรต่อลูกแก้ว 1 ลูกนะครับผม คุณจะแลกอะไรก็แล้วแต่นะครับ Intertwined Fate หรือว่าเป็น Aqueous Fate ก็ได้นะครับ อย่าลืมว่าผมแนะนำให้โฟกัสไปที่อันใดอันหนึ่งนะครับผม อีกอย่างหนึ่งทางมาของลูกแก้วก็คือ Star Glitter Exchange นะครับ คุณจะได้ Star Glitter มาจากการที่คุณสุ่มแล้วคุณได้ตัวซ้ำนะครับผม คุณก็จะได้ Star Glitter มาเอาไว้แลกนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ Stardust Exchange นะครับ Stardust Exchange ก็คือ คุณจะได้ Stardust ง่ายกว่านะครับ เพราะว่าในการสุ่มทุกครั้งคุณจะได้ Stardust นะครับ โดยมันจะจำกัดว่าแลกได้เดือนละ 5 อันเท่านั้นนะครับ ใช้ 75 Stardust ในการแลกลูกแก้ว 1 อันนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการเล่นเกมนี้นะครับ อย่าลืมว่าการเล่นเกมนะครับ เล่นเพื่อความบันเทิงนะครับ อย่าซีเรียสกับมันจนเกินไปนะครับผม ยังไงผมว่าการที่เราอยู่ในช่วงโควิดช่วงนี้แล้วเราไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอก หรือไม่ได้ไปเที่ยวไหนเนี่ย การเล่นเกมที่เห็นภาพสวยๆแบบนี้นะครับ
Right now, I wish I was sitting at the top of a tree,
มันก็ช่วยจรรโลง ใจได้เหมือนกันในระดับ
looking out over a meadow, cider in hand.
หนึ่งนะครับผม
<sighs>
ส่วนตัวผมเป็นคนชอบวิวที่เป็นทะเลหมอกแบบนี้มากเลยนะครับ ผมชอบเกมนี้มากเลยครับ ยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์การสุ่มกาชานะครับ ว่าสุ่มยังไงถึงจะได้ 5 ดาวนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe หรือกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ส่วนในคลิปต่อๆไปถ้ามีใครอยากให้ทำอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้ที่ข้างใต้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ
Right now, I wish I was sitting at the top of a tree, looking out over a meadow, cider in hand. <sighs>